I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
จี พี จี พี กดไม้กดดี เออแหละ ฐาน A แล้วไงกูอยู่ฐาน A บ่อยยังว่าขออยู่ฐาน B หน่อยเถอะขอสักที ฐาน B ก็ไม่ให้เออแค่นี้ก็ไม่ให้เหรอ
カタパルトデッキ開放。Mobile Suit 隊順次発進。
ส่วนตัวเนี่ยไม่จำเป็นไม่ต้องกดนะตัวเนี้ย <laughs> เออ
作戦スタートです。
มันก็ดีมันไม่ดีขนาดนั้นเลยเนี่ยส่วนตัวนะถ้าเป็นคอสห้าห้าศูนย์น่ะพี่ว่ายังไงซะไอเกดอก้าไอที่เป็นตัว heavy ดีกว่าแล้วก็ advance เอ่อ advance ฮาเซลก็ยังดีกว่าตัวนี้อยู่ดีนั่นแหละผมว่าถ้ามันมีดาบคู่นะมันจะ
中継地点敵に確保されました。
perfect มาก
中継地点
อุ้ยแดงตกใจเออลั่นไปละสุดไปแกโอ้โหไอฟิวสองทีไม่ทันหรอก <laughs> อย่าเอา missile มาเป็นพอแม่งนั่นไงกูว่าแล้ว missile มาจริงด้วยเออ
戦闘継続に問題なし。損傷増加。慎重に。
อืม เออโดนจิ้มตาย
大破。
เนี่ยมันป้องกันตัวเองยากไปหน่อยตัวมันใหญ่ด้วย
信号をキャッチ。味方機が撃破されました。
ถ้าเป็นถ้าเป็น Advanced Hazel อะป้องกันตัวเองได้ในสถานการณ์เมื่อกี้แบบเหลือเฟือมาก
場所と方法を選択してください。
อืม
味方機が撃破されました。
เออความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวนี้ก็ต่ำด้วยนะแก้ระบบ offense หน่อยก็ดีนะให้ offense มันเปิดซ้อนกันได้อะคือแบบว่าไอ้เกมนี้มันดันเปิด offense ซ้อนกันสองอันไม่ได้
味方機が撃破されました。
ถ้าเปิด offense หนึ่งก็คือจะหยุดที่ offense หนึ่งถ้าเปิด offense สองก็จะเป็น offense สองเลยเปิดซ้อนกันไม่ได้เลยถ้าเปิดซ้อนกันได้นะมันโคตรดีอะแบบว่าพอเลือดเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์
味方機が撃破されました。
แล้วเปลี่ยนจาก offense หนึ่งให้กลายเป็น offense สองเนี่ย
損傷軽
จะโคตร work
戦闘継続に問題なし。
แต่ดันทำไม่ได้ซะงั้นอ๋อไอฟิลเริ่มเอาไม่อยู่แล้วเยอะไป
特殊効果発動。
อืมอืมอ้าวแม่งโดยตัวเคาน์เตอร์
撃破。
กำลังสู้กับเขาอยู่ไปถูกเลย
慎重に。
ลำแล้วลำแล้วลำแล้วได้ไงลำแล้วลำเพื่ออะไรมารีบๆฟาดไปเถอะ <laughs> เสียเวลา
味方が敵Mobile Suit 撃破。
นั่นไหนวะ
特殊効果終了
ทำอย่างกับลำแล้ว damage มันจะไม่พอพอนะเว้ย
味方機が撃破されました。
ไอ้ตัวใหญ่ โดดติดด้วย
味方が敵 Mobile Suit 撃破。
อืมตัน
特殊効果消滅しました。
ไงกูต้องมาคุ้มกันฟ้าจากแดง <laughs> พวกมึงไม่คุ้มกันกูจากแดงบ้างวะ อืม
味方機が撃破されました。
อืม
味方が敵 Mobile Suit 撃破。
กระสุนมาแล้วโว้ยสู้เอง เอาเข้ามาบังลูกปืนอีกอุ้ยชีวิต
その Mobile Suit
มีสามตัว
敵 Mobile Suit 撃破。
มีซิกูสามตัวบางนั้น
味方機が撃破されました。
อืม ไอ้ห่าใครวะเมื่อกี้เนี่ย อาชิมะแล้วเออ มันดูไม่มีตัวตามมาตาเรือเลย
味方が敵 Mobile Suit 撃破。
สี่เครื่องหรือสาม เห็นแน่ๆสามเครื่องอะชัดเจนมาก แล้วก็ไล่เอาศัตรูตรงนู้นหมดไม่มาสนตรงนี้
味方が敵Mobile Suit 撃破。
อืม ยังยอมไม่ได้
味方の救援信号をキャッチ。
อืม สี่ตัวเหอะ <laughs> เออ
味方機が撃破されました。
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นผู้ปราบประทำในความมืดอินเจกเว้ยไปละ
味方機が撃破されました。味方の救援信号をキャッチ。戦況は拮抗していますね。勝ちましょう。味方機が撃破されました。
ถ้า วี Armor ขับต้องมีการปรับโหมดเกมใหม่อ่ะ
敵拠点への爆弾設置に成功。
อ่าเป็นโหมดอะไรดีอ่ะ โหมดที่ให้หนึ่งคนใช้ Movie Armor เหมือนกับเกมอ่ากันดั้มออนไลน์อ่ะอืม
攻撃支援が実施されます。危険エリアを離脱してください。
後方部隊から支援砲撃が来ます。敵兵
นี่เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งคน
攻撃終了です。支援砲撃によって敵部隊に大ダメージを与えました。
คนที่สอง
中継地点の制圧確認。
แปด เรียบร้อยยังไม่โดน <laughs> นี่นะ
排除を確認。
<laughs> เออ เอาแล้วเว้ยขับซิสกูดขโมยซิสกูดจัดไป
戦残り本作戦における
<laughs> เออ
上昇します。
ไม่ได้อย่างงี้เปิดระบบทิ้งว่างด้วยแล้วมีคนหนึ่งเข้าไปในยานละช่างมัน เออ
味方機が撃破。
นี่
敵拠点の
ขับซิสกูดขโมยซิสกูด
成功です。
ของเพื่อนมึงเว้ยนี่เครื่องเพื่อนมึงไม่ใช่เครื่องกู
もう持ちません。脱出してください。
เออของเพื่อนมึงกูไม่แคร์
味方が敵 Mobile Suit 撃破。
เปิด
敵Mobile Suit 撃破。
หนึ่ง แม่งจากเครื่องสีดำกลายเป็นเครื่องสีแดง เออเฮ้ยมันมีกี่เครื่องกันแน่เนี่ยสี่เครื่องหรือไงวะ
終了まで。
มานั่นแหละวะแล้วกูไม่สนเว้ยนี่เครื่องเพื่อนมึง
スーツ撃破。
โดนยิงไปก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น
攻撃が来ます。
มีการทิ้งแอร์เกิดขึ้นเออ อุ้ยแอร์ทางนี้ รีเจ็คออก เขาจะมาเอาเครื่องคืนไหม
作戦残り時間。敵
ไม่เอา เออ อะไรมึงมึงดูซิกูดเฟสสามก็เฟสสาม เปลี่ยนจากสีดำเป็นสีแดงได้ ความสามารถใหม่เฟสสาม เนื้อกว่าทุกเฟสที่ผ่านมา เออเรียกหุ่นไม่ได้ มันมีตัวเฝ้าสองตัว หันไปทางอื่นแล้วสนใจเพื่อนเราแล้ว นี่กลับมาสีเดิม
味方機が撃破されました。特殊効果発動。
เฮ้ยมันดี
敵 Mobile Suit
หุ่นกลับมาแล้วเหรอ โดนขโมยหุ่นแล้วยังโดนกูฟาดซ้ำอีก อืมครบ damage เลย <laughs> ครึ่งหลอดเน้นๆ เฮ้ยมันดีขอบคุณที่ให้ยืมหุ่น
我々の勝利です。
เออเฟสสามทรันซัมสีแดง เออ ใครวะสี่เครื่องจริงด้วย ใครไม่รู้ไอ้ยืมหุ่นไม่ขอบคุณมากเลยใครสักคนหนึ่งแถวนี้แหละ แหม
今回の戦闘報酬です。
โอ้แม่งอย่างจี้เฟสสามครับเฟสสาม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。